นี่ลาพี่น้องมาทายรายการชุดไทยรายการชุดไทยทุกอย่างของมือนี่เป็นไงแน่มือนี่ใครบ้อง
ยืนเบิ่งกระดูยืนเบิ่งกระดู
เอ
อืม้
ยหัวเข่ากับบอดี้บันไดพี่น้องเอ้ยโซ่เฟือกับนอนเป็นแต่ว่าขึ้นให้ หลังจากที่มันขึ้นเราเรื่องให้ฟังกับตรงนอนไง
อืม
เออ ต้องต้องกอบประสาทแน่ชุดเราวันนี้นะครับผมขอบคุณคอสตูมสวยๆด้วย ชุดอะไรนะพี่เดี่ยวชุดแม่แม่อะไรนะ
ดูไหมปัง
ชุดแม่ป้า
จากเวิร์กพอยต์ costume เวิร์กพอยต์ค่ะ
มัน คอสตูมเวิร์กพอยต์เลิศเดี๋ยวพี่น้อง
ที่เหลือคาแขกแต่ว่าเหลือเตะ
เลิศ เราเลิศอยู่แล้วแต่ว่าหัวเข่าก็ได้อยู่
ก็แกร็บ
ก็ได้ยินไหมแม่ได้ยินเสียงบอก
บำบัด บำบัดหนึ่งเดือน
ไม่ได้ยินบอกก็แก๊กแก๊กแก๊ก
ใน
คืออย่างคน
มันขัดเข้าซื้อ
เดี๋ยวกลับ
เป็นนักเรียนเป็นอย่าง
เตะรถแห่อะไรวันนี้
พรุ่งนี้ถ่ายเสร็จแล้วค่อยไป
เนาะ
เดี๋ยวโทรไปนัดคิว
ฝากติดตามด้วยนะครับผมอ่ารายการของเราเริ่ม on air ครั้งแรกเลยวันที่สิบสามกันยา สิบสามกันยาเวลาหกโมงหอดทุ่มหนึ่งอ่าเวลา on air คือหกโมงแลงถึงหนึ่งทุ่มนะครับผมที่ช่อง Workpoint ยี่สิบสามนะครับพี่น้องกดเขาว่าถาเบิ่งเลยเจ้าสินเจ้าสินคนรออยู่ซิมสีน้ำเงิน โอ้ โอ้แห้งมาเดี๋ยวก็ตื่นบ่ตื่นเนาะ
ขอนอนแน่
ไปดีมีสุขเด้อ คือหมูลูกคือหมูหายเนาะ คือหมูที่เขากำลังสีหันหน่อยๆนะไหม
หมูป่า
มีแต่คนหุ่นดีๆพี่น้องเฮ้ย หันไปให้กันยำเห็นบ่นั่นหันไปให้นี่ดิ ยำเสร็จแล้ว อันนั้นก็อิ่มแสดงว่ากินกินผลไม้บัตถาดนี่แหละกับนอนแบบนี้
กินห้ามกินหยัง
เห็นมันนอนพอมือแรกที่จะขับรถพี่น้อง
กินห้ามกินหยังเรียบร้อยแล้ว
อืม ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ที่ สตูดิโอเวิร์กพอยต์นั่งกันบ่ไหวหรอก ยิบซียังซ้ำนี่โซจีสามสิบพี่น้องเอ้ยโซจีเท่าก็ยังนั่นนั่นล่ะ ก็ยัง
ขอบตูม
คอตูมห่อนี่ล่ะ เมีย เออวันที่ยี่สิบเก้าฝากด้วยนะครับผมสำหรับงานเปิดตัวรถแห่ของเราที่บ้านโคกหนองปลาเสียมอะไรนะ
โคกนางามปลาเซียม
โคกนางงามปลาเสียมตำบล
สำราญ
สำราญอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเปิดตัวรถแห่ใหม่นะครับพี่น้องรถแห่โตเกียวมิวสิกชมฟรีตลอดทั้งงานนะครับพี่น้อง
ไปทุกคน
ใช่พ่อค้าไม่ขายก็รถซิงปิ้นอะไรก็ไปขายได้ขายไปเตรียมตัวขายเลย
เวลาไหนคะ
สี่โมงเย็นเป็นต้นไปจนถึงหนึ่งทุ่มเบื้องต้นนะครับถ้าไม่เลทไม่แล้วก็ประมาณนี้แต่ว่าสี่โมงเย็นเจอกันเลยที่ โคกนางงามปลาเซียม
เริ่มหนาเซเว่นเริ่มหนาเซเว่น
เซเว่นโคกนางงามปลาเซียม
จบที่หนองสะพัง
จบที่หนองสะพัง จะเป็นเอิญอย่างเนาะปัจจุบัน
โอ้ย
ผู้ใดตั้งโคกหนองงามปลาเซียมอย่าง
เข้าหลายบ้านมาร่วมกัน
ปลาเซียมไม่ดีมันบอก
ปลาเซียมบ้านปลาเซียม
ปลาเซียมเนี่ยไม่ปลามีชื่อเซียมไหม
ปลาเสี่ยมมี ปลาเสี่ยมปลานาง
ที่ฉันก็เคยกินปลานี่
เขาสิติดห่วยติดคลอง
มกปลาเสี่ยมมกอหย่างคือปลาซิวปลาหยัง
ปลาซิวมูยูแต่ปลาเซียมไม่เคยได้ยินนะเทีย เกิดเป็นคนมายี่สิบสี่ปีคนจะได้ยิน
บ้านโคกกับยุสูงกว่ามูบ้านนางงามกับมีหน้าที่สวยงามบ้านปลาเซียมกับมีปลาเซียมอยู่น้ำกัน
ก็เลย ก็เลยคือ
แมน
คนคนจะตั้งหมู่บ้านเนาะบ้านเนี่ยเขาจะตั้งสิ่งอย่างนี้นะโอ้ป่ามันหลายเอาปลาเซียมที่ล่ะที่บอก
เออ
ผู้ก่อตั้งแหละขอนแก่นคือคือชื่อขอนแก่นถามคนขอนแก่นที่ทำไมขอนแก่นทำไมถึงชื่อขอนแก่น
เสียบอบอ
เบาแบบสั้นๆหมดเวลา
สมัยก่อนมันสิมีขอนขอนขามขอนต้นบักขามนี่แห้งๆกำลังสิตายปะเนี่ยอ่าเขาไปอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็มาวางไว้ตรงนั้นแบบพักพักพักแรมอย่างสิวางไว้ตรงนั้นปะเนี่ยขอนที่ตายแล้วก็เลยเป็นงาเป็นกิ่งขึ้นมาแบบเป็นต้นขึ้นมาเหมือนเดิมอะไรเขาก็เลยเรียกว่าขามแก่นก่อน เออเพราะว่าขามต้นบักขามแก่นต้นบักขามนะเขาเรียกเรียกว่าขามแก่นบานขามแก่นกับมีมันนี้เพี้ยนไปเพี้ยนมากไปมากไปก็เลยเป็นขอนแก่น
จบ แล้วเป็นหยังอุดรคืออุดร
อุดรตะกี้